สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พอดีว่างๆก็มาเล่นเกมไหมค่ะ ก็คือเป็นเกมไม่ใช่ ไอ พี ไม่ใช่ R.E.P.O แต่เป็น อี อาร์ อะไรไม่รู้แหละไม่ได้ละ ผมก็ถ้าไม่มีใครเล่นด้วยก็ผมจะเล่นแบบ โซโล่ไปเลยนะ มันจะเข้าไหมเพื่อน เอาเข้าไม่ได้อะไรเนี่ย เออเข้าไม่ได้ ผมไม่รู้เลยเขาทำไมเข้าไม่ได้นะ ก็ผมจะเล่นไงอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ ให้ทุกคนขยับได้ให้ผมนิ่งแบบ นิ่งนิ่งกริบดิ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของ
ให้เขาขยับปากเลยวะโอเคแล้วพอเกมแล้วนะ หนูหน้าโหลดเกม ทำยังไงเนี่ย มันต้องมีตาด้วยไม่ใช่เหรอ เอาไงนะ อ่ะ ผมรู้แล้วเขาทำไงเลเวลหนึ่ง วี นักขี่ม้า อะไร เพื่อนไหนรู้ไหม เฮ้ยเพื่อนสีเทา อันนี้อะไร อันนี้ไม่มีสองอัน ผมไม่รู้อะไรอะไร ไปหู อ้าวผมลืมปืนนะ แป๊บนะ โอเค โอ้โห เหมือนผมเจอแบบเพลงที่สเน็กเอิ่มร้องเลยอะ ช่วยกับคนทั่วไปประชาอะไรไม่รู้เลยจะไม่ได้เลย นี่ไปได้ไหมไม่ได้ มันมัน E P O แบบไหนวะเฮ้ยยังไงยังไง คนจนจน เดี๋ยวให้ผมเก็บไม่ได้ เพื่อไม่ตรวจสอบว่า มีหัวกระโหลกไดโนเสาร์ด้วยคุณผู้ชมกระโหลกไดโนเสาร์ กระโหลกไดโนเสาร์ทุกคน โอ้โหกระโหลกไดโนเสาร์โอ้โหกระโหลกไดโนเสาร์เพียบ
ขอบคุณนะคะยิ้มที่มา happy birthday หลาน
กระโหลกอะไรอ่ะมันคล้ายๆกระโหลกควายอ่ะ โอ้ย เกินอ่ะไอ้เหี้ย แม่งคุณผู้ชมดูมันทำ
นี่อันนี้ของอัญญาไปแล้ว อันนี้เจเจให้เหรอ
พอแล้วไหม โอ้ยพอแล้วเนาะโอ้ย เพื่อนเอ้ยเพื่อนอะไรของมึง โอ้ my god oh my god oh my god What's my wish? Mm, Sky wish you. อ๋อยอเตโลวอ Yes, I จากคลิปที่คุณจะเห็น นั่นคือผมกำลังทำลายของ โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ เตโลวอ This เฮียเอ้ยนั่นไงนั่นไงของ มีอุ้ยมีหลายอันเลย คุณผู้ชมกี่บาทวะน่ะ หนึ่งล้าน โอ้เพื่อนเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเพื่อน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  เออ เออ นี่ <laughs> อืม The sky is ผมไม่รู้เลยอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม อืม ไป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  น่าจะรู้นะไว้ก่อน เอาเพื่อนออกใช่ไหม อ้าว อ้าวเอาเฮ้ย โอ้ชอบอะไร อะไรนี่ ตายแล้วตายละ คุณผู้ชมเอาไงดีตอนเนี้ย ไม่เป็นผมไม่แกล้งเขาสักขนาดนั้น ตรงเลี้ยว ยังไม่ใช่ทางตัน มีทางไปอีกแต่แต่เป็นทางตันแหละ ทางอะไรเอ่ย โอ้ผมยังไม่เจอผีสักตัวเลย easy เกิน easy ขนาดนั้น แต่ผมไม่ easy สำหรับไอ้ อ๋อ แต่ลอง ได้สาย ผมอยากตายแล้วคุณผู้ชม ไม่มีผีสักตัวโผล่มาเลย
อรุณสวัสดิ์
โอเคนะครับผมขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย